สวัสดีแฟนบอลทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปประเด็นเกี่ยวกับเรื่องราวของตลาดซื้อขายนักเตะของวงการฟุตบอลที่น่าสนใจนะครับ คลิปนี้มีเรื่องราวอะไรที่น่าสนใจกันบ้างเดี๋ยวเรามาติดตามรับฟังกันนะครับ มากันที่เรื่องแรกนะครับ ก็มีรายงานในเรื่องของคิมมินแจนะฮะตามรายงานจากฟุตเมกาโต้ครับ มีการระบุกันออกมาครับว่ามี 3 ทีมหลักๆครับที่สนใจคิมมินแจ แนวรับของนาโปลีในช่วงซัมเมอร์นี้ครับ ก็จะมีเปแอสเช มีลิเวอร์พูลนะครับ แล้วก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ซึ่งตอนนี้ยกให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยเป็นตัวเต็งที่มีโอกาสคว้าตัวแนวรับรายนี้เข้าไปครอบครองนะครับแมนยูเนี่ยดูจริงจังมากกว่าทีมอื่นๆนะครับ ทั้งเรื่องของพร้อมจ่ายค่าฉีกสัญญาณปัจจุบันของมินแจนะครับ รวมไปถึงเม็ดเงินค่าเหนื่อยอะไรต่างๆ ทางแมนยูเนี่ยก็พร้อมที่จะจ่ายให้แบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยหรือมากกว่าที่ทางคิมมินแจเนี่ยได้รับกับทางนาโปลีนะครับ เบื้องต้นมีการระบุว่าแมนยูก็ได้มีการพูดคุยเบื้องต้นกับตัวแทน แล้วก็ทางฝั่งของทางสโมสรต้นสังกัดของมินแจไปแล้วนะครับ ก็นี่คือข้อมูลที่น่าสนใจเรื่องแรกนะครับ ส่วนเรื่องของเดวิดรายาครับโทมัสแฟรงค์ออกมาคอนเฟิร์มเกี่ยวกับอนาคตผู้รักษาประตูตัวสำคัญรายนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ โดยแฟรงค์เนี่ยบอกว่ารายาเนี่ยมีโอกาสย้ายทีมได้อยู่แล้วนะครับ ซึ่งมีการระบุเรื่องของเม็ดเงินค่าตัวด้วย แฟรงค์เนี่ยบอกว่าราคาค่าตัวของรายาเนี่ยก็ไม่ต่ำกว่า 40 ล้านปอนด์ หากมีทีมไหนสนใจเนี่ยก็พร้อมที่จะรับฟังเกี่ยวกับข้อเสนอดังกล่าวนะฮะ ที่ผ่านมาทางรายาเนี่ยก็มีข่าวเชื่อมโยงกับสเปอร์นะครับ เชลซี แล้วก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยเหมือนกันนะครับ ข้อมูลตามนี้นะฮะ แล้วก็อีกหนึ่งเรื่องราวที่น่าสนใจครับลิเวอร์พูลครับตามรายงานออกมาเป็นข่าวว่า10ครับมีการระบุว่าลิเวอร์พูลเนี่ยกลายมาเป็นอีกหนึ่งทีมเต็งนะที่มีโอกาสคว้าตัวนิโคโล บาเรล่ากองกลางทีมชาติอิตาลีของอินเตอร์มิลานมาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ครับกองกลางวัย 26 ปีรายนี้ก็มีการพัฒนาฟอร์มการเล่นมาแบบเรื่อยๆนะครับโดดเด่นขึ้นมาแบบแต่ละซีซั่นนะครับแล้วก็ถือว่าเป็นหนึ่งในกองกลางที่ดีที่สุดในโลกคนหนึ่ง หรือว่าในวงการฟุตบอลอิตาลีคนหนึ่งเลยก็ว่าได้ในเวลานี้นะครับหนึ่งในกองกลางที่ดูที่จะโอเคอะนะฮะ top form ตัวท็อปคนหนึ่งเลยนะครับตัวเด่นในเรื่องของความขยันนะครับวิสัยทัศน์ในการจ่ายบอลทั้งยิงประตูได้อีกด้วยนะครับฤดูกาลนี้ทำไปแล้ว 8 ประตูแล้วก็ 9 แอสซิสต์นะฮะก็ทำให้ไปเตะตาแหละผลงานภาพรวมก็ไปเตะตาหลายๆทีมในยุโรปนะครับที่ผ่านมาก็มีหลายทีมแหละให้ความสนใจนะครับทั้งในอังกฤษทั้งในสเปนนะครับทั้งในฝรั่งเศสนะครับแล้วก็ฝั่งเยอรมันด้วยนะครับซึ่งดูเหมือนว่าฝั่งอังกฤษเนี่ยดูที่จะเอาจริงเอาจังมากที่สุดก็คือลิเวอร์พูลนะครับเนื่องจากว่าลิเวอร์พูลเนี่ยเขาก็กำลังมองหาทางเลือกใหม่ๆนะเพราะว่าในรายของจูดเนี่ยมันยากละนะฮะก็เลยจะมีเรื่องของการพิจารณาการคว้าพวกบาเรล่านะครับหรือว่า แม็กอลิสเตอร์ของทางไบรตันที่ราคาสูงไม่สูงครับแต่ว่ามันถูกกว่าเบอร์ลิงแฮมแล้วกันนะครับราคาน่าจะอยู่ประมาณ61ล้านปอนด์นะสำหรับนิโคโลบาเรล่านะครับข้อมูลตามนี้นะฮะส่วนกองกลางหนึ่งรายครับที่มีข่าวเชื่อมโยงกับลิเวอร์พูลเนี่ยก็คือเทิร์นคุปไมเนอร์ครับกองกลางของอตาลันตานะครับมีการระบุกันออกมาจากสื่อของฝั่งอิตาลีครับโดยเนื้อหาข่าวเนี่ยบอกว่าลิเวอร์พูลเนี่ยยกระดับความสนใจในการคว้าตัวกองกลางรายนี้ของอตาลันตานะครับสำหรับแข้งรายนี้ครับยิงไปแล้ว11ประตูนะครับในช่วงเวลานี้ครับแล้วก็ผลงานโดดเด่นเป็นตัวสำคัญของทางอตาลันตานะฮะลิเวอร์พูลเนี่ยเคยตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับคุปไมเนอร์มาก่อนในช่วงมกราคมนะฮะแต่ว่าตอนนั้นเนี่ยรู้สึกว่าเจ้าตัวเนี่ยต้องการอยู่กับอตาลันตาต่อไปก็เลยบอกปัดไปแต่รอบนี้ในช่วงซัมเมอร์ครับมันก็มีโอกาสเป็นไปได้ถ้าเกิดลิเวอร์พูลกลับมาติดต่อกันอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งเชื่อกันได้ว่าราคาเนี่ยก็น่าจะอยู่ประมาณ40ล้านยูโรได้นะครับลิเวอร์พูลก็ต้องแข่งกับหลายๆทีมในลีกอิตาลีด้วยนะที่สนใจเหมือนกันนะครับส่วนเรื่องของอาร์เซนอลกันบ้างนะครับตามข้อมูลจากโรมาโน่แล้วก็หลายๆสื่อนะครับมีการระบุว่าอาร์เซนอลได้มีการติดตามผลงานของมูฮัมเหม็ดซีมากองนะครับมาสักระยะหนึ่งแล้ว แล้วก็ได้มีการส่งแมวมองไปดูฟอร์มถึงสนามการแข่งขันเลยนะครับแต่ว่าตอนนี้ยังไม่มีความคืบหน้าอะไรทั้งสิ้นนะครับคือเบื้องต้นก็คือให้ความสนใจแล้วก็มีการส่งแมวมองไปส่องฟอร์มอยู่เบื้องต้นนะครับอาร์เซนอลก็ความเคลื่อนไหวประมาณนี้นะครับส่วนเชลซีครับที่มีการคอนเฟิร์มเรื่องของโปเชติโน่เข้ามาเป็นผู้จัดการทีมคนใหม่เนี่ยนะฮะพอมันมีการคอนเฟิร์มเรื่องของผู้จัดการทีมเนี่ยการเสริมทัพก็จะมีการคาดการณ์กันออกมาทันทีนะฮะโดยมีการระบุจากหลายสื่อครับพวก Daily Press Daily Mail เนี่ยมีการระบุว่าเป้าหมายเบื้องต้นที่พอร์ตเนี่ยต้องการก็คือตำแหน่งศูนย์หน้าอย่างเช่นเราตาโรมาติเนสนะครับของทางอินเตอร์มิลานถือว่าเป็นอีกหนึ่งเป้าหมายที่เชื่อกันว่าเชลซีน่าจะให้ความสนใจนะครับยังมี list รายชื่อของพวกโอซิมเฮนด้วยต้องบอกอย่างนั้นนะครับที่เป็นเป้าหมายเบอร์ต้นนะครับแดนกลางครับเชื่อกันว่าก็จะมีรายชื่อของดีแคนไรท์นะครับของทางเวสต์แฮมที่เชลซีก็ต้องไปแข่งกับอาร์เซนอลด้วยนะครับแล้วก็แมนยูนะฮะอีกหนึ่งรายครับที่เชลซีมีข่าวก็คืออเล็กซิสแม็กอาริสเตอร์รายนี้ก็ต้องไปแข่งกับลิเวอร์พูลเอานะครับส่วนในตำแหน่งผู้รักษาประตูเนี่ยเชื่อกันว่า list รายชื่อเนี่ยน่าจะไปลงเอยที่เอมิเลียโนมาติเนสที่เป็นทางเลือกที่น่าสนใจของทางแอสตันวิลล่านะครับส่วนขาออกเนี่ยมันก็มีรายชื่อเดิมๆนะครับที่เคยได้มีการอัปเดตไปแล้วนะฮะรายชื่อเดิมๆเลยนะครับโอเคก็หมดแล้วนะครับนี่คือเรื่องราวของตลาดซื้อขายนักเตะของวงการฟุตบอลนะครับที่น่าสนใจครับเอามาให้รับฟังกันสรุปพูดคุยกันนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ